ตั้งแต่วันจันทร์เขาจะต้องออกสาม สาม week ที่ก็จะไปเจอกับ week ไหนไม่รู้ของเลยเข้ามาก็เอาความรู้ในสาม week เนี่ยเข้ามาเรียนมามาวิเคราะห์ในในห้องเหมือนเดิมครับ อย่างเงี้ยก็ใช้อย่างนี้ แล้วก็พอถึงปีปีสี่เนี่ยหนึ่งเทอมเลยครับยาว ตอนนั้นก็จะได้ตรวจอีกรอบอาจจะได้ <laughs> ขอบริการอาจารย์
เวลาสักสิบถึงสิบห้านาทีได้ไหมได้อยากได้ไฟล์แผนของเด็กสักแผน
เอา
เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะ
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะดูว่าเป็นยังไง
คือ คือถ้าอาจารย์พอดี
ครับผม
เพราะว่าเชิงเอ่อเชิงดอยนี่เป็นโรงเรียนที่มีเด็กพันกว่าคนนะคะครูก็ช่วย
อืมเยอะ
เสร็จแล้วทีนี้เวลาใครต้องการจะเข้าไปตรงนั้น
ครับ
เอ่อผู้บริหารจะเป็นคนไปตรงนั้นจะได้เจออะไรบ้างแล้วจะอะไรเงี้ยค่ะเขาก็
อืม ครับ คือตารางอ่ากำหนดการจันทร์อูมีก็คือทั้งวันนะครับคือสามารถปรับเปลี่ยนได้
ปฏิบัติประมาณสามสิบชั่วโมง หรือสามสัปดาห์ ฉะนั้นก็ มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ว่า ได้รับ เกียรติจาก ผู้เชี่ยวชาญพิเศษจากคณาจารย์ดรทั้งสองและก็อาจารย์ของโรงเรียนคำเที่ยงที่ ให้เกียรติทางมหาวิทยาลัยในปีนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทางน้องๆเด็กๆลูกๆหลานๆที่ได้มา
นะครับ แล้วก็วิชาเรื่องของหลักการจัดการเรียนรู้ นะครับ แล้วก็เป็นอาจารย์พิเศษให้กับสาขาบริหารการศึกษามนเชียงใหม่ สอนวิชาสถิติเพื่อการวิจัยนะครับสถิติเบื้องต้นเพื่อการวิจัย สถิติภาคบรรยายสถิติภาคอ้างอิงนะครับ ก็ไปช่วยสอนนะครับเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็ก็ให้
จนาเหมืองหม้อนะคะ เป็นครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนคำเที่ยงอนุสรณ์นะคะ สอนในวิชาภาษาไทยนะคะ ประสบการณ์สอนนะคะ เกี่ยวกับภาษาไทยทั้งมัธยมแล้วก็ประถม
สามเณรนะคะ แล้วก็สวัสดีนักศึกษาทุกท่านนะคะ I'm here to be in the part of English sections, and I'm happy to be here in the second time by the name of Doctor Pirun Chantawat. I used
เจ้า แล้วก็ สวัสดีท่านคณะวิทยากรทุกท่านค่ะ คุณครูเป็นครูที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ชื่อว่าคุณครูเตือนใจปัญญาธรรมค่ะ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะคะ ปัจจุบันเป็นครูชำนาญการพิเศษ วิชาเอกภาษาอังกฤษค่ะ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สองที่มาเจอนักศึกษาที่นี่นะคะ ก็รู้สึกยินดีมากค่ะ ที่จะมาให้คำแนะนำน้องๆนะคะ ทุกคนค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมมือขอบคุณนะครับเบื้องต้นกับทางคณะวิทยากรเราก่อนนะครับ เดี๋ยวผม
นักเรียนนะคะสามารถอ่านและจำแนกประเภทของโวหารได้ค่ะ ด้านเจตคตินะคะก็คือรักความเป็นไทยค่ะ ค่ะ สาระการเรียนรู้ก็คือค่ะ ก็คือจะตีความหมายแล้วก็มีการลงสีที่เป็นสีแดงนี่คือจะเป็นจุดเน้นค่ะ ก็คือให้เด็กจำว่าการบรรยายคือการเล่าเรื่องและการอธิบายตามลำดับขั้นตอนประมาณนี้ค่ะ
หน่วยให้เป็นหน่วยของเราเอง ไม่ต้องไปลอกใครมา เวลาตั้งหน่วยนะมันอยู่ที่ว่าเราจะเอาเนื้อหาอะไรนำ นะครับ หรือเราจะเอา อ่า หนึ่งเอาเอาเนื้อหามาตั้งสองเอา นะครับ สิ่งที่มันเป็น เนื้อหาที่เราคิดขึ้นมาเองอะถ้าถ้าพวกนี้น่าจะทัน
ของหนู นั่นหมายความว่าหนูไปดูตั้งแต่บรรทัดแรกเลยหน่วยหน่วยนี้ของหนูมันจะกี่ชั่วโมงถ้าหนูบอกว่าหนูไม่รู้จะกี่ชั่วโมงแต่ยังไงหน่วยมันก็ต้องมีเวลามากกว่าแผนใช่ไหมล่ะแล้วหนูไล่ลงมาทีละบรรทัดตามที่ฟังเมื่อเช้าจนกระทั่งถึงถ้าเกณฑ์มันไม่มีหมายถึงการวัดประเมินสมรรถนะและคุณลักษณะถ้าไม่มีหนูเขียนเพิ่ม อย่าเอาเยอะ อย่าเอาเยอะแต่ถ้าเป็นกระบวนการกลุ่มมันก็จะเป็นสมรรถนะเรื่องของการแก้ปัญหาไหมอะไรทักษะชีวิตไหมอะไรประมาณนี้ค่ะตัวไหนไม่รู้หนูก็ search ในในมือถือเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยแล้วหลังจากนั้นเขียนตามความเข้าใจให้เวลาหนึ่งชั่วโมงใครเสร็จก่อนหนึ่งชั่วโมงเอาเข้ามาเลยแล้วก็ถ้าใครดูต่อไป ตามนี้เนาะคุณนิ่มเนาะนั่นหนูลงมือทำเลยลูกหนูจะนั่งตรงไหนก็ได้แล้วก็กลุ่มสองก็มาหา สนแนนแล้วกลุ่มหนึ่งก็ไปให้คุณนิ่มเป็นคนตัวเมนอ่ะ
เป็นการใช้ว่างานตกลงหลบ
คือ คือมันนี่ก็ต้อง
แล้วก็ปรับด้วยปรับนั้นแต่ว่าพอแบบฟอร์มถูกแล้ววิทยากรถ้ามีเวลา
เขาบอกว่ามันถูกแล้วแต่เขาอยากจะปรับ
เฉพาะการขั้นตอนการ
แต่นี่ concept ของท่าน
การนำเข้าสู่บทเรียนการสอนการสรุปเนี่ย
นี่นี่คือแนวสองแต่แนวแนวหนึ่งอยู่นี่ที่แนวสองแนวสอง concept ไว้นี่แต่ถ้าแนวหนึ่งเป็น
รอเจ้าของเครื่องมาเปิด
อ่าครับส่วนรายละเอียดที่เป็นเอกสาร และไฟล์เดี๋ยวท่านอาจารย์วิทยากรท่านจะขึ้นบนจอให้นะครับ
แผนการเรียนรู้นี้ มันก็จะเหมือนกันสามสิบ
ซื้อมาใหม่
เราสอนเรา จากกระบวนการ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปได้จากหลักสูตรแกนกลาง
บนจอนี้จะเป็นฟอร์มนะคะเราเดินตามฟอร์มนี้ด้วยกันเนาะ
ท่านต้องไปดูเล่มเล็กที่ผมมาขึ้นให้ดูเมื่อเช้าเนี่ย เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู ของท่านเป็นตัวชี้วัดที่เท่าไหร่
ไม่มีเอ้ยไม่ใช่ไม่มีผิดค่ะ เพียงแต่ว่าเราปรับฟอร์มให้มันเป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็นทางการให้มากขึ้นเนาะเพราะมันเป็นเอกสารทางทางทางวิชาการก็จะต้องอย่าให้ผิดนะคะ เรื่องการเคาะเรื่องอะไรอะไรทั้งหลายแหละเพราะว่ามันจะเป็นต้นแบบให้หนูเอาไปให้ให้นิสิตเอาไปใช้ต่อ อ่ะลงมือทำเลย
ท่านมีห้าห้าบทใช่ไหมคะท่านเคยเขียนว่าหน่วยที่หนึ่งแล้วในนี้มันจะมีห้าบท หน่วยที่สองอาจจะมีสามบทอันนี้แหละ
ย้ำนะครับว่า เป็นคำบาลีสันสกฤตที่ใช้ในภาษาไทย ไม่ใช่ว่าใช้สวดมนต์นี่ไม่ใช่แล้วนะ <laughs> มันต้องเป็นภาษาบาลีสันสกฤตที่ใช้ในภาษาไทย ซึ่งมัน
ในหนังสือนี่แต่ว่าเนื้อหาหรือคอนเทนต์ในหนังสืออันไหนที่มันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ เออ
คำว่ารู้และเข้าใจนี่ก็คือ หนูจะให้หนูหนูจะเช็คยังไงว่าเด็กเขารู้ คือคำว่า คำว่าเขียน มันเป็นคำที่แสดงถึง